สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข เก้าสิบเก้า สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาความสามารถทางนวัตกรรมสำหรับกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ภาครัฐและเอกชนรุ่นที่ สาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ในการพัฒนานโยบายเชิงนวัตกรรมที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติให้สำเร็จผลช่วยแก้ปัญหาสำคัญของประเทศได้ด้วยนวัตกรรมควบคู่ไปกับการสร้างเครือข่ายระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมีผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐและเอกชนกว่า เจ็ดสิบ รายเข้าร่วมการอบรมระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สามเออเป็นหลักสูตรรุ่นที่สามแล้วนะครับที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยหัวใจหลักๆก็คือต้องการดึงเอาทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐเอ่อความมั่นคงการเมืองรวมทั้งสื่อมวลชนเนี่ยมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของนโยบายที่จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่นวัตกรรมการนำเอานวัตกรรมมาใช้ในองค์กรหรือการสร้างนวัตกรรมด้วยตัวเองเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้นะครับมันต้องทำกับเพื่อนฝูงมันต้องทำกับคนที่เป็นพันธมิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรนี้เนี่ยเราเน้นไปที่คนที่เป็นผู้บริหารระดับกลางในแต่ละองค์กรเพื่อที่จะทำให้เขาเกิดเครือข่ายและทำความเข้าใจว่านวัตกรรมคืออะไรและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตการทำงานในอนาคตครับครับแน่นอนนะครับประเด็นแรกก็คือความเข้าใจต่อนวัตกรรมว่าคืออะไร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเทรนด์ในอนาคตว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงในบริบทใดๆบ้าง มันจะเป็นการสร้างโจทย์นะครับว่าเอ่อถ้ามีความท้าทายใหม่เข้ามาแล้วก็ต้องทำนวัตกรรมในองค์กรด้วยแล้วก็เอาไปใช้ด้วยเนี่ยท่านจะมีแนวทางในการทำงานอย่างไรรวมทั้งเครื่องมือใหม่ๆในการที่จะเอาไปใช้ในโลกของการทำนวัตกรรมแล้วก็การนำเสนอนโยบายในการเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยนวัตกรรมครับ ตอนตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อปีที่สามแล้วนะครับแล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นมามากกว่าทุกปี
ปีนี้ เจ็ดสิบห้า ท่านทั้งหมดนะ เจ็ดสิบห้า ท่านโดยจะแบ่งสัดส่วนเนี่ยเป็นภาคของเอกชนมากกว่า แล้วก็มีภาคของภาครัฐ แล้วก็มีภาคของการเมือง แล้วก็พวกสื่อ แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับความมั่นคงนะ ก็จะครบหมดทั้งทหาร ทั้งตำรวจ แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงค่ะ
เอ๊ะสมัครสมัครเท่าไหร่นะ
สมัครเข้ามาทั้งหมดเนี่ยใบสมัครเนี่ยประมาณกว่า สองร้อยนะ
อ่า
แล้วเราก็คัดเลือกเข้ามา แล้วบางหน่วยงานก็จะเป็นการส่งตัวแทนของสำนักงานเข้ามา ว่าต้องการส่งผู้ใดนะ หลายๆคนเนี่ยมองว่าหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่สร้าง change maker ให้กับตัวองค์กรเขาเองด้วย ที่ในการในขับเคลื่อนของนวัตกรรมในเรื่องของด้าน policy ค่ะ จึงเป็นที่มาที่เราต้องการเอาทุกภาคส่วนใน ห้า กลุ่มเข้ามาทำโปรเจกต์ ท้ายที่สุดของโครงการนี้เมื่อเรียนจบปุ๊บจะมีโครงการทำเป็นโปรเจกต์ออกมาแบ่งเป็นกลุ่ม แล้วจะมีการทำ policy pitching เพื่อให้ผู้ทรงคุณวุฒิมาวิจารณ์ว่าไอ้หลักสูตรต่างๆ ตัวข้อมูลต่างๆที่ทำโครงการทั้งหมดเนี่ยทั้ง ห้า โครงการทั้ง ห้า กลุ่มนี้ทำออกมาแล้วจะดีอย่างไรจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไร จะ implement อย่างไรในการทำให้เกิด policy เชิงนวัตกรรมที่เกิดผลอย่างแท้จริงค่ะ
คือเราเราเน้นการทำได้จริงเนาะเพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเสนอนโยบายไปบางทีมันไม่ได้เอาไปใช้
ใช่นี่จริง แต่ยังไงต้องขอฝากหลักสูตรนะคะ หลักสูตรนี้จะมีการอบรมทั้งหมด สิบ สัปดาห์นะคะ จริงๆจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม และจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายนนะ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรหนึ่งที่ท่านจะเป็นคนส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงประเทศ เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศ ทำให้ประเทศเป็นชาติแห่งนวัตกรรม และจะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่สร้างเครือข่ายของผู้ประกอบการเองทั้งภาครัฐเอกชนนะ ภาคการเมืองความมั่นคง และหลักสูตรนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงประเทศนะ ก็ขอฝากทุกคนแล้วถ้าใครรุ่นนี้ปีนี้ไม่ทันก็สมัครปีหน้าได้นะคะ แต่บอกได้เลยฮะว่าหลักสูตรนี้เรียนจริงนะ policy pitching จริงนะ และก็ได้เพื่อนที่เป็นเครือข่ายที่ดีจริงๆค่ะ